ไอ้ยะ
อ่ะ พร้อมแล้วนะ นะครับผมตอนนี้สุขสำราญของเรานะฮะกำลังจะเดินทางไปที่เชียงของนะฮะจุดหมายปลายทางของเราคือลูกรักเชียงของนั่นเองนะฮะจะไปเที่ยวที่โรงเรียนของเพื่อนเราในห้องซะหน่อยดีกว่าครับขอเสียงหญิงก้อยนะฮะ
ฉันเอง
นี่นะฮะหน้าตาของโรงเรียนลูกรักเชียงของนะครับผม อันนี้เรามาดูดีกว่าครับว่ามีใครไปบ้าง
เล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตกสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ
แย่ไปตั้งแต่นี่
ครับผมตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะฮะส่วนตอนนี้ผมก็หลังจากอดนอนมาเวลาหลายคืนแล้วนะฮะผมก็ต้องขอตัวนอนต่อตอนนี้ก่อนเลยดีกว่าครับเนื่องจากว่าเบาะข้างหลังเป็นของผมเพียงผู้เดียว ไม่มีใครเลยเห็นไหม
สัญญาร้างข้างกอง
นี่ฮะมีเสบียงพร้อมองุ่นก็มีฮะผมพร้อมทุกอย่างแล้วผมผมนอนดีกว่า แล้วเจอกันที่เชียงของครับ